วันนี้เราก็จะมาเรียน ภาษาเยอรมันวันละประโยคกันนะคะ ซึ่งผ่านประโยคที่เราเรียนเนี่ยเราก็จะได้ เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเพิ่ม ซึ่งเราจะใช้เวลาไม่นานประมาณนาทีฝ่าๆเพื่อจะได้ไม่เป็นการเยอะเกินไปสำหรับการจำคำศัพท์ใหม่ๆ แต่ว่าเราจะเรียนกันนะคะวันละประโยค ซึ่ง คลิปนี้เลยก็ อยากจะนำคำหรือว่าประโยคที่ เราใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวันมาเรียนกับเพื่อนๆ ซึ่งเราสามารถเรียนแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ เป็น ศัพท์ที่จำเป็นแล้วก็ที่เราน่าจะต้องรู้ และก็น่าที่จะเรียนรู้นะคะ ถ้าเรา มีความสนใจ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่าประโยคนั้นคืออะไร ประโยคในภาษาเยอรมันที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ คำว่า Wie meinst du das? Wie meinst du das? Wie meinst du das? ก็หมายถึงว่า เธอหมายถึงอะไรเหรอ meinen ก็คือเธอหมายถึงอะไรเหรอ สิ่งที่เธอพูดน่ะ Wie meinst du das? มันเป็นความหมายอะไรเหรอ เหมือนกับว่า wenn man nicht sicher ist, was bedeutet das? Kann man nochmal nachfragen. Was bedeutet das? Oder wie meinst du das? ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่แน่ใจ ถ้าเรา wenn wenn man nicht sicher ist ก็หมายถึงว่า ถ้าเราไม่มั่นใจใช่ไหมคะ ว่ามันหมายถึงอะไร เราก็สามารถที่จะถามตอบเขา ได้เป็นคำว่า Wie meinst du das? ซึ่ง ถ้าเราสมมติว่าเขาอาจจะถามเราอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราไม่รู้ ว่า เฮ้ย เราถูกเข้าใจถูกหรือเปล่า หรือว่าเขาหมายถึงอะไร เราก็สามารถที่ถามซ้ำด้วยคำสุภาพคำนี้ได้นะคะ ซึ่ง wie ก็หมายถึงอย่างไร Meinen ก็หมายถึง หมายถึงอะไรใช่ไหมคะ Wie meinst du das? ก็หมายถึงว่าเธอหมายถึงอะไรเหรอ หมายถึงสิ่งสิ่งที่เขาพูดกับเราว่าเขาหมายถึงอะไร เราก็สามารถที่จะนำประโยคนี้นะคะ ไปใช้ได้ว่า เธอหมายถึงอะไรเหรอ ถ้าเราไม่แน่ใจใช่ไหมคะ Wenn ich nicht sicher bin, ob ich richtig verstanden habe, dann Frag ich nach wie meinst du das ใช่ไหมคะ ถ้าฉันไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงอะไร ฉันก็ถามคำถามที่ว่า wie meinst du das นะคะ ก็เป็นคำประโยคง่ายๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์เพิ่มนะคะ แล้วก็ได้เรียนหนึ่งประโยคนะคะ เพิ่มซึ่งใช้ได้จริง แล้วก็พูดจริงนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ กับคำศัพท์ใหม่ๆเช่นเดิม ขอบคุณค่ะ Tschüss.